สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูสูตรเด่นล่างสี่ตัวกันนะครับ สูตรนี้จะเดินมาทั้งหมดสามสิบเจ็ดงวดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบแปด ตามภาพเลยนะครับ สูตรจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออกสี่หกนะครับ ก็คืองวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นี่นะครับ เก้าเจ็ดสองหกหนึ่งหกหกหนึ่ง นะครับ สองตัวล่าง สี่หก นะครับ นี่นะครับ สูตรคุณได้ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า ออก สี่ หก นะครับ เข้า สี่ นะครับ เก้าศูนย์สามสี่ ออก แปดสี่ นะครับ เข้า สี่ หลักหน่วย เก้าศูนย์สามสี่ ออก เจ็ดศูนย์ นะครับ ศูนย์ หลักหน่วย แปดเก้าสองสาม ออก หนึ่งเก้า นะครับ นี่ครับ ก็เป็นไปตามภาพเลยนะครับ ให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ เดี๋ยว ตอนท้ายเพื่อนๆก็ไปคำนวณ กันดูนะครับ ว่าสูตรเดินมาตามที่ผมเขียนไว้จริงหรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าจะพูดทุกสูตรก็จะพูดทุกครั้งมันก็จะยาวไปนะครับ เดินจริงนะครับ งวดที่แล้วไม่ได้ลงนะครับ เพราะลงสูตรที่ เป็นคู่คี่ไปนะครับ ซึ่งก็หลุดนะครับ ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านนะครับ มันได้เลขคี่นะครับ แต่สองตัวล่างออกศูนย์หกเป็นเลขคู่แทนนะครับ ว่านะครับสูตรคู่คี่มันมีเข้า หลุดโอกาสเสี่ยงครึ่งต่อครึ่งนะครับ เรามาชมสูตรนี้กันนะครับ เป็นสูตรรวมนะครับ ทั้งหมด สามสิบเจ็ด งวดนะครับ แต่งวดนี้ก็มั่นใจนะครับว่าจะติดเลขคู่ อีกหนึ่งงวดนะครับ ยังไงก็ เลือกซื้อเลือกจับลอตเตอรี่กันก็ให้มีเลขคู่ติดกันไว้นะครับในตำแหน่งสองตัวล่างนะครับ อย่างหนึ่งหนึ่งนี่ก็ไม่น่าซื้อนะครับหนึ่งสามก็ไม่น่าซื้อนะครับ แต่ก็อาจจะไปสองตัวบนก็ได้นะครับ เผื่อจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ถ้าซื้อนอกเหนือจากนี้นะครับ แต่เลขล่างต้องมีเลขคู่ติดอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับงวดล่าสุดนะครับคำนวณได้หนึ่งสองห้าหกนะครับออกศูนย์หก มาหกนะครับ ก็มีงวดที่เข้าสองตัวอยู่ หนึ่งงวดสองงวดนะครับ สามงวด งวดนี้คำนวณได้ห้าหกเก้าศูนย์ออกห้าหกนะครับ งวดนี้ได้หกเจ็ดศูนย์หนึ่งออกหนึ่งเจ็ด แล้วก็งวดนี้แปดเก้าสองสามออกสามแปดนะครับ ก็จะมีบางงวดที่เข้าสองตัวนะครับ มารับชมวิธีคิดกันนะครับ วิธีคิด เราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับแล้วบวกด้วยหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับแล้วบวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหกคงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่หนึ่ง บวกเพิ่มแต้มอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สองนะครับแล้วบวกเพิ่มแต้มอีกสามเป็นเด่นตัวที่สาม บวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สี่นะครับ บวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับ สี่บวกสี่เป็นแปด หนึ่งบวกห้าเป็นหกนะครับ แล้วกระดาษเอียงครับ หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหกคงที่นะครับได้ยี่สิบหก เราก็ได้เลขหกนะครับ หกบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเพิ่มอีกสามเป็นสิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ เราก็ได้เลขวิ่งล่างสี่ตัวนะครับ หกเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็มีสูตร ที่เจอในเฟซนะครับ ขอให้มาเลขเด่นคือแปดห้าแปดศูนย์สี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ชนกันที่เลขศูนย์นะครับ ชนกันที่เลขศูนย์ สูตรนี้เดินมายาวเหมือนกันนะครับประมาณหกสิบงวดนะครับ แต่เขาไม่ได้บอกสูตรไว้นะครับก็ไม่ได้นำเสนอให้เพื่อนนะครับเอามาจับชนกันเฉยๆนะครับ แต่ถ้าสูตรไม่มานะครับเราก็ลองจับกันที่ หกห้า หกสี่ หกแปดนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด ก็จะได้ประมาณนี้นะครับถ้าสูตรไม่มานะครับถ้าตัวชนไม่มาแล้วสูตรสองสองสูตรเดินต่อนะครับ อันนี้พูดถึงในกรณีที่สูตรไม่มานะครับ ถ้าสูตรมาก็คือเป็นเลขวิ่งศูนย์นะครับ สำหรับสูตรเลขเด่นสามตัวที่เราคำนวณให้ก็คือหก แปดศูนย์นะครับก็ชนที่ศูนย์อีกนะครับแต่ว่าแปดกับหกก็มาด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเลขศูนย์มันชนกันสามสูตรนะครับ หรือศูนย์จะมาอีกนะครับ แล้วก็เราพอได้ชุดนี้แล้วนะครับเราก็มาดูแต้มรวมสองตัวล่างเรานะครับ แต้มรวมสองตัวล่างของเราได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เรามาดูกันนะครับว่าตัวไหนได้เข้าแต้มนะครับ ก็จะมีหกแปดนะครับ เจ็ดแปด หนึ่งแปดเป็นแต้มเก้านะครับ หนึ่งห้าเป็นแต้มหก หนึ่งสี่เป็นแต้มห้า ตรงนั้นไม่เข้าแต้มนะครับจะเข้าแต้มอยู่ห้าชุดนะครับ แต่ว่าหนึ่งห้านี่โอกาสมาน้อยนะครับเพราะเป็นเลขคี่ด้วยกันนะครับ ที่เน้นๆแล้วก็จะมีหกแปดนะครับเจ็ดแปด หนึ่งแปด และหนึ่งสี่นะครับ ย้ำนะครับในกรณีที่ศูนย์ไม่มานะครับแต่ถ้าศูนย์มาพวกนี้จะไม่มานะครับ นี่นะครับแคปสูตรกับไปคำนวณย้อนหลังกันดูนะครับ สูตรนี้เดินมาจริงนะครับ แต่เพิ่งลงไปงวดแรกนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณาอีกหนึ่งสูตรนะครับ รวบรวมสถิติไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวท้าย เราจะมาสรุปผลกันอีกทีนะครับสรุป เลขที่เด่น ให้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ จะ หาหลักสิบกับหลักหน่วยที่เดินดีๆมานะครับมานำเสนอ แล้วก็ ตัดด้วยเลขดับนะครับดับหน่วยล่าง ขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ